สวัสดีครับ วันนี้ผมมานารอบบ่ายครับ มาดูนา เดี๋ยวจะไปกู้ลอกข้างในนะครับ ว่ามีอะไรติดอยู่บ้างนะฮะ ก็ มานาทีก็เอารอบมาวาง เพราะว่าช่วงเมื่อ2-3 วันก่อนฝนมันตกครับ ฝนมันตกก็เลยน้ำมันเลยเยอะเนี่ยครับเนี่ยเอา ช่างภาพดูนะครับเนี่ยน้ำเยอะครับ ผมก็เลยได้โอกาสวางรอบได้ครับ ตอนนี้ในนาก็ข้าวเริ่ม เขาเรียกเริ่มแต่งตัวแล้วนะครับ แต่งตัวเดี๋ยวแต่งตัวเสร็จก็จะท้องแล้วนะครับเนี่ยกำลังแต่งตัวแล้วครับ วันนี้นะครับหลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ น้ำก็เต็มนาก็ไม่ต้องวิทน้ำเข้านะครับ แต่วันนี้เลยมา 2-3 วันแล้วน้ำอันของผมนี่มันเริ่มจะแห้งแล้วเดี๋ยวผมจะ ติดเครื่องแล้วก็ เอาน้ำใส่ซะหน่อยครับ เพราะว่า หว่านปุ๋ยไป จะได้ปุ๋ยจะได้ ละลายได้หมดทางนู้นมันจะแห้งๆหน่อย มันอาจจะไม่โดนน้ำเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเติมน้ำเข้าไปหน่อยครับ <laughs> ไม่ติดครับเฮ้ย เครื่องเย็นต้องใส่เครื่องเย็น นะครับเดี๋ยวเราติดเครื่องไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูรอบกันครับนะครับ โอ้โหน้ำเยอะ โอ้โหน้ำเราไหลออกเยอะเลยเนี่ย น้ำไหลออกเยอะ ไม่เป็นไร ยังไงก็จะระบายออกอยู่แล้ว เนี่ยนะครับรอบผมอยู่ในนี้ครับ อุ้ยทำไมน้ำไหลออกเยอะอย่างนี้วะ โอ้ ไม่ได้อะไรเลยครับฟาว แสดงว่า วางรอบ ไม่ค่อยดีผิดตำแหน่งครับ ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็ ถือว่า ไม่ได้อะไรครับ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยดูกันว่าผมจะได้อะไรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> สวัสดีครับ พี่อ้อยต้องลงไป ย้ำๆหน่อยวะน้ำมันแรงเกินไปวะ